ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทางก็จะมารีวิวเหรียญกษาปณ์ครับ เหรียญประเภท หนึ่งบาทสองเหรียญสองปีพศเช่นเดิมนะครับ ซึ่งเหรียญแรกที่เราจะรีวิวครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทหายากติดลำดับนะครับ ซึ่งทาง แฟนๆของแสงเทียนนะครับได้ขอมาว่า แสงเทียนให้อัปเดต เหรียญหนึ่งบาทรุ่นพศนี้หน่อย มิฉะนั้นนะครับแสงเทียนก็เลยจัดให้พี่ๆน้องๆนะครับท่านที่ขอมา ตามคำขอนะครับนั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสองนะครับที่อยากให้แสงเทียนมาอัปเดตข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์และราคาของเหรียญกษาปณ์รุ่นนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มากันที่สองรุ่น สองเหรียญสองปีพศเช่นเดิมนะครับเราจึง ที่อยากจะมีข้อมูลมาแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเรื่องอัปเดตทั้งราคา อัปเดตทั้งยอดผลิต และอัปเดตในเรื่องต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์ทั้งสองรุ่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์ทั้งสองเหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ทางช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งบาทครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ เราก่อนจะไปดู ราคาของเหรียญนะครับเราควรจะมารู้ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญชนิดคิวโปนิเกิลนะครับประเภทหมุนเวียน น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่หนึ่งบาท ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับถัดลงมาครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนั่นเองนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยครับกับเลขหนึ่งอาราบิก และก็มีคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้าย ของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเยอะนะครับ แต่ก็ยังเป็นเหรียญหายากติดลำดับที่สี่นะครับ ยอดผลิตมาเยอะครับ แต่ก็ยังเป็นเหรียญหายากติดลำดับที่สี่ของจำนวนเหรียญกษาปณ์ หนึ่งบาทนะครับ จึง แสงเทียนนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้หันมามองเหรียญหนึ่งบาทครับ อย่าไปมองว่าเป็นแค่หนึ่งบาทครับ ไม่มีราคาค่างวดอะไรครับ เหรียญทุกเหรียญนะครับ ทุกรุ่นทุกปีพศครับ มีค่าในตัวของมันอยู่แล้วครับ จึง อยากจะแนะนำมา ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ ราคาประเมินอยู่ที่ เหรียญละยี่สิบบาทครับ ซึ่งราคายังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมของหมู่คนนักสะสมเหรียญนะครับ ราคาจึงไม่แรงเท่าที่ควร แต่ถ้าพี่น้องถ้าอยากจะได้ราคาเหรียญที่สูงมากกว่านี้นะครับ ให้มองหากันยังไงมองหากันตรงไหนแล้วครับ ให้มองหาไปที่เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งราคา อาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเหรียญละห้าร้อยนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาของเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ก็ขึ้นอยู่กับที่คนสองคนนะครับ ยังไงก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อและคนขายนะครับ ที่จะตกลงราคากันไว้ เรามาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับ เหรียญต่อไปครับ ซึ่งเหรียญหนึ่งบาทเหมือนกันครับ ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสามนะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ ชนิดคิวโปนิกเกิล เป็นเหรียญประเภทหมุนเวียนนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่หนึ่งบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัม ด้านหน้านะครับ จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ ถัดลงมาครับจะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนั่นเองนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยนะครับ และเลขหนึ่งอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้ายนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้ครับ เป็นวันที่แปดสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ จำนวนการผลิตยอดผลิตอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่น เหรียญ ซึ่งมียอดผลิตที่เยอะมากๆนะครับ จึงจะว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายก็หาง่ายนะครับ เป็นเหรียญที่หายากก็หายาก เนื่องจากว่า อายุอานามก็หลายปีแล้วนะครับ แต่ ด้วยจำนวนที่ยอดผลิตนะครับ ยอดผลิตมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ น่าจะหาง่ายสำหรับ ปัจจุบันนะครับ หาตามร้านกาแฟครับ ตามร้านค้าทั่วไปก็ น่าจะมีหลงเหลืออยู่นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละสิบบาทนะครับ ซึ่งราคาก็ยังไม่แรงนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทครับที่มียอดผลิตเยอะและอีกอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเหรียญหนึ่งบาทยังไม่เป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญทั่วไปนะครับ ราคาจึงยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่แสงเทียนนำทางครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ ได้เก็บ สะสมกันไว้เนื่องจากว่ามีข่าวมาอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับราคาเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแทบจะทุกรุ่นนะครับราคาอาจจะสูงขึ้นมากกว่าเดิมถึงหลายเท่าตัวเนื่องจากว่าจะไม่มีการผลิตเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ จึงอยากจะแนะนำมาให้เก็บสะสมไว้เรื่องการเก็บการออมนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเก็บมากเท่าไหร่เราก็รวยเท่านั้นนะครับ อยาก จะให้พี่ๆน้องๆครับมีใจรักการเก็บการออมไว้นะครับ เพื่ออนาคตข้างหน้าของเราครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทหรือเหรียญสิบบาทนะครับ แต่เราก็อาจจะเอาไปเพิ่มมูลค่าได้นะครับ แต่ เนื่องจากว่าถ้าพี่น้องนะครับอยากได้เหรียญที่มีราคาที่สูงกว่านี้นะครับควรจะไปมองหาเหรียญที่มีลักษณะพิเศษไปด้วย ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษยังไงพี่น้องนักสะสมเหรียญนะครับไม่ว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่อาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าจะ มองหาเหรียญยังไงถึงจะดู ได้ราคา ที่มีราคาดีนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียง แค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทางสวัสดีครับ